ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการทำ Q-Switch Nd-YAG Laser กันนะคะ ซึ่งตัวเลเซอร์นี้นะคะจะช่วยในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ช่วยลบรอยสักได้นะคะ ซึ่งจุดเด่นของเราเนี่ยหมอจะเป็นคนทำให้เอง ปรับพลังงานให้เองเลย เพื่อให้ตรงกับรอยดำที่คนไข้เป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าลึกฝ้าตื้น กระลึกกระตื้น รอยดำที่ตื้นหรือลึกสามารถทำได้หมดเลยค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการลบรอยสักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสักคิ้ว หรือว่ารอยสักตามที่ต่างๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูการทำ Q-Switch Nd-YAG Laser กันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ในการทำ Q-Switch Nd-YAG Laser เนี่ย ผู้ช่วยหมอนะคะ ก็จะเตรียมคนไข้เรียบร้อยแล้ว โดยการที่ทำความสะอาด ให้นะคะ แล้วก็ ตัวเนี้ยจะไม่ต้องยาชาค่ะ เพราะว่าจะไม่มีความเจ็บนะคะ ระหว่างทำนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นนะคะ แล้วเราก็จะใส่แว่นตาให้คนไข้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำเลยนะคะ ซึ่งจุดเด่นของเครื่องนี้นะคะ เราสามารถปรับตัวความยาวคลื่นได้2ความยาวคลื่นนะคะ ที่หมอบอกก็คือใช้ในการรักษาพวกรอยดำตื้นๆ กับรอยดำลึกๆนะคะ ขั้นแรก ในคนไข้ท่านนี้นะคะ ก็จะมีทั้งรอยดำตื้นแล้วก็รอยดำลึกผสมกันนะคะ ขั้นแรกเดี๋ยวเราเริ่มที่ 1064 นาโนเมตรก่อนนะคะ เพื่อใช้ในการรักษารอยดำลึกๆก่อนนะคะ โอเค ทีนี้เราปรับพลังงานนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ปรับพลังงานแล้วก็ความถี่ให้เหมาะสมกับรอยดำที่คนไข้เป็น แล้วก็สภาพผิวของคนไข้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มทำกันนะคะ เดี๋ยวหมอเริ่มทำที่ด้านขวาก่อนนะคะ ถ้าคนไข้เจ็บ หรือไม่ไหวสามารถบอกได้เลยนะคะ โอเค เริ่มนะคะ ประมาณนี้ไหวไหมคะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวหมอจะทำทั่วหน้านี้ก็จะเป็นการ rejuvenation นะคะ ทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะ ทั่วหน้าเลย แล้วก็ช่วยลดรอยดำตื้นลึกๆได้นะคะ ประมาณนี้ไหวไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้นะคะ ตรงไหนน้องไม่ไหวบอกได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาด้านซ้ายกันนะคะ เดี๋ยวหมอเทสก่อนนะคะ ประมาณนี้ไหวไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้นะคะ อันนี้จะช่วย rejuvenation ทำให้หน้ากระจ่างใส แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลดรอยดำลึกๆได้ค่ะ โอเค ทีนี้เรามาที่คางกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการใช้ความยาวคลื่นที่ 532 นาโนเมตรนะคะ ซึ่งความยาวคลื่นนี้จะช่วยในการรักษาพวกรอยดำตื้นๆนะคะ นี้เดี๋ยวหมอปรับพลังงานให้ตรงกับรอยดำที่คนไข้เป็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมอเริ่มที่ด้านขวาก่อนนะ โอเค เดี๋ยวหมอเริ่มด้านขวาก่อนนะคะ น้องขวัญ ขอเทสก่อนนะคะ ประมาณนี้ไหวไหมคะ ได้นะคะ ถ้าตรงไหนไม่ไหวแจ้งได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาด้านซ้ายกันนะคะ โอเค นี่หมอเริ่มด้านซ้ายนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย โอเคค่ะ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะในการทำตัว Q-Switch Nd-YAG Laser ค่ะ น้องขวัญเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยเนาะ โอเค ก็คือหลังการทำตัวเลเซอร์ตัวนี้นะคะ ก็คือจะไม่ทิ้งรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยนะคะ แต่ว่าให้น้องขวัญระวังในการที่ หลีกเลี่ยงการออกแดดจัดๆก่อนนะคะ ไปอยู่กลางแดดจัดเป็นเวลานานๆอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ก่อน แต่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเนาะ ถ้าต้องแบบออกบ้านตอนที่แดดจัดๆก็ให้กางร่มใส่หมวกปีกกว้างก่อนนะคะ โอเค มีอะไรสงสัยถามหมอเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ การเดินทางมาที่ The One Clinic นะคะ ถ้ามาโดย MRT ใช้ทางออกที่ 1 ฝั่งถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ เข้ามาประมาณ 300 เมตร ก็จะถึงคลินิกเลยค่ะ ซึ่งคลินิกอยู่ฝั่งเดียวกับ MRT ค่ะ ถ้าขับรถมาพอถึงแยก MRT ห้วยขวาง ให้เลี้ยวมาทางถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ ตรงเข้ามาประมาณ 300 เมตร สามารถเข้าจอดรถได้ที่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ 6/1 ด้านขวามือค่ะ แล้วเดินข้ามถนนมายังคลินิกได้เลยค่ะ